สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประกวดนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญพบกับสาวงามผู้เข้าประกวดได้เลยครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งได้แก่ นางสาวเกรซอภินพิชชา ส่งเข้าประกวดโดยเจ๊พรซาลอน บริการดีแต่ไม่บริการดีกว่า เพราะเจ้าของร้านขี้เกียจมาก ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองได้แก่ แม่แอนพระโขนง ส่งเข้าประกวดโดย ป้านวลเมคอัพ ป้านวลเมคอัพแต่งหน้าระดับเทพ ขนาดจิ๊กนวรัตน์ยังการันตีได้ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามได้แก่ น้องอินกุมารทอง เสื้อบอลแอนฟิลส่งเข้าประกวด เสื้อบอลแอนฟิลเสื้อว่าดีแล้ว เจ้าของร้านปากดียิ่งกว่าเสื้อ
และนี่ก็คือผู้เข้าประกวดทั้งสามท่านนั่นเองครับ ต่อไปเราจะให้ผู้เข้าประกวดทั้งสามท่านแนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะเกรซอภินพิชชามาจากสารพัดเดช
สวัสดีค่ะ แม่แอนพระโขนงมาจาก บี ที เอส พระโขนง
น้องอินกุมารทองมาจากศาลพระภูมิ
ต่อไปผู้เข้าประกวดทั้งสามคนจะมาแสดงความสามารถพิเศษของตัวเอง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หนูจะมาแสดงการเต้น ติ๊กต็อก กันค่ะ มานี่เร็ว มาสิ มาเร็วสิ เอ้า แล้วมาแล้วทำไมไม่ชูกล้องขึ้นล่ะ โชว์ขึ้นสิ กดลงมานิดนึง เออ ไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณค่ะ ไปสิ
แม่แอนพระโขนงจะมาแสดงความสามารถพิเศษรับชมกันได้เลยนะคะชื่นใจ ขอบคุณค่ะ
วันนี้อ่ะเขาจะมาร้องเพลงประกอบท่าเต้นให้ดูรับชมกันนะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแคะ
ขอโทษขอโทษมันดึงนมเจ็บโอ้ย
ต่อไปจะให้ผู้เข้าร่วมประกวดตอบคำถามจากกรรมการคนละหนึ่งข้อนะคะ ข้อหนึ่ง คุณคิดยังไงกับโควิด สิบเก้า นะ
ขอบคุณสำหรับคำถามและน้ำลายนะคะสำหรับทุกคนแล้วนะคะก็คงคิดว่าเศรษฐกิจย่ำแย่เศรษฐกิ ไม่ดีนะคะ แต่สำหรับดิฉันแล้วถือว่าดีไปอีกอย่างนะคะ เพราะว่าโรงเรียนปิดนะคะ แล้วดิฉันก็ขี้เกียจไปเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างเสพดาราเกาหลีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่แอนภาคเขนงครับ คุณคิดยังไงกับการที่น้ำท่วมกรุงเทพครับผม
น้ำท่วมกรุงเทพก็ดีสิคะ เพราะว่าฉันจะได้มารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณน้องอิงคุมารทอง คุณคิดว่าระหว่างลุงตู่ลาออกกับแมนยูได้แชมป์อันไหนจะเกิดขึ้นก่อนกัน
น้องอินไม่กล้าตอบน้องอินก็ติดคุก อ่ะก็จบการประกวดไปแล้วคาดว่าจะได้รับความบันเทิงกันไปนะคะหวังว่าจะชอบกันก็ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสุขสันต์วันลอยกระทงสำหรับทุกคนนะเดินทางหรือลอยกระทงที่ไหนก็ระมัดระวังนะคะกับเดินทางกลับบ้านโดยโดยดีนะ
ใช่ค่ะ นะคะและถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่าผลการประกวดนางนพมาศเป็นยังไงนะคะ ให้ทุกคนตัดสินเลย คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ว่าใครเป็นผู้ชนะระหว่างเบอร์หนึ่งน้องเกรซนะคะ เบอร์สองแม่แอนพระโขนงและเบอร์สาม
น้องอินกุมารทองนี่มีเซ็นเซอร์ด้วย
ใครผลโหวต
เออ
เยอะกว่า
ก็จะเป็นผู้ชนะนะเชียร์พ่ออินกันด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าโอเควันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย
เบบี้เกตบายบาย
เบบี้เกตผูกผูกแขนไว้
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย